หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี วันที่ 5 มีนาคม 2568 เป็นวันที่หลวงปู่โต๊ะมรณภาพครบรอบ 44 ปี ท่านได้เริ่มอาพาธด้วยโรคชรา และก่อนมรณภาพได้เพียง 7 วัน ท่านลุกจากเตียงไม่ได้เลย จนกระทั่งเมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2524 คณะลูกศิษย์ที่เป็นพยาบาล สังเกตได้ว่าแขนของท่านบวม เมื่อเวลา 9:55 น.ท่านได้มรณภาพลงด้วยอาการสงบ รวมสิริอายุได้ 93 ปี 73 พรรษาค่ะ ลูกขอน้อมกราบรำลึกวันละสังขารหลวงปู่โต๊ะ พระอริยสงฆ์ผู้มากด้วยบุญบารมีและอิทธิบารมี ด้วยวัดปฏิบัติอันงดงามเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวพุทธ พระเครื่องของท่านมีปาฏิหาริย์ศักดิ์สิทธิ์ มีประสบการณ์เล่าขานมากมาย จนกลายเป็นพระหลักยอดนิยมของเมืองไทย ขอบคุณค่ะ